เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาท่าน ชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสตูล หรือคฤหาสถ์กูเต็น สร้างขึ้นโดย พญาภูมินาถภักดี หรือตนกูบาฮารุดดิน บินตัมมะหง เจ้าเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 คฤหาสน์กูเต็นเป็นอาคาร2ชั้นสีเขียวขาวแบบโบราณ สไตล์โคโลเนียลแบบ ยุโรปผสมไทย หลังคารูปทรงปั้นหยา อายุกว่า 100 ปี สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 แต่พระองค์ไม่ได้พักแรม ต่อมา ได้ปรับเปลี่ยนเป็นศาลากลางจังหวัดสตูล ที่ว่าการอำเภอสตูล เคยเป็นโรงเรียน เคยเป็นสำนักงานกอรมน ต่อมา ขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานแห่งชาติ และ จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสตูล ภายในแสดงเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมืองสตูล ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของชาวสตูล ซึ่งเป็นอดีตที่งดงาม แสดงไว้ ทุกแง่ทุกมุม เช่น ชีวิตชาวเร เกาะหลีเป๊ะ การปั้นหม้อ ห้องบ้านเจ้าเมืองสตูล ห้องวัฒนธรรมชาวไทยมุสลิม และข้าวของโบราณต่างๆ ของ วิถีชีวิตในอดีตของ คนสตูล นี่เป็นรอบดักปลา แล้วก็ ว่าว ที่ เล่นกันในเมืองสตูลในสมัยโบราณ บ้านจะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดแบบนี้นะครับ ซึ่งหาดูได้ยาก ของใช้ต่างๆใน ชีวิตประจำวัน ของชาวสตูลในสมัย ก่อนนั้น เป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากเลย หากมีเวลาไปจังหวัดสตูลอย่าลืมแวะไปที่นี่นะครับ เป็นไฮไลท์ที่จะต้อง แวะไปชมไปเช็คอิน แล้วก็ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และยังไม่ติดตาม กด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆดูไปรอบๆนะครับซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ย สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีผ้าสโลง ปาเต๊ะ ขายด้วยซึ่งลายสวยมากมากๆเลยนะครับ เดินดู โดยรอบ ของ ภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสตูล เราก็จะดูกันอย่างเพลินเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็คง จบทริปพาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสตูล ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สำหรับการ เข้ามารับชม แล้วก็ สวัสดีนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้าท่องเที่ยวทั่วไทยเรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินสวัสดีครับ